สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้แวะร้านลาบครับ ถึงมมสแล้วครับ ขี่เข้าไปเมื่อกี้นี่ก็บ่ทันมีคนมาก็เลยออกมากินข้าวก่อน พอดีเจอ FC แฟนคลับ
น้องอุ๋งอิ๋งเจออวบอ่ำ หนึ่ง สอง สาม
เจอ FC แฟนคลับครับ อยู่ร้านลาบ ร้านประจำครับ หยิบกรอบ
ใส่ก็คิดว่ามันสิเรียบร้อยเลย ใส่เอามาเหยียบกระโปรงเจ้าของ
ต้มแห้ง ก้อยเสือขั่ว มื้อนี้มาอยู่ใกล้ร้านเนื้อครับ มสารคาม โอ้ พ่อจิตะ มาแล้ว ทีมงานขี้กระตือกแปร ห่างหายไปวงการไปโดนเติบ
กลับมาอีกแล้ว
กลับมาอีกแล้วครับ
หัวหน้าขี้กระตือกแปร
หัวหน้าทีมงานขี้กระตือกแปร โอ้ เป็นตาแซ่บเลยพ่อจิตะ
เพิ่นหัวเจ้ามาเป็นไงนะ
อันเทียนา กึดกึด คือหยัง คือหยังไอ้จิ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงหน่อยๆ ตัวนี้เปื่อยดีเด่น เปื่อยดี ลองมาก่อน โอ้ย ตาลองตัวนี้เบิ่งหน่อย
เอ้ย ให้มันตายแล้วก็บ่มี
บ่ ของพ่อบ่มี
เนื้อสดแซ่บ ยำกึดๆ เลย
แห้งเปิดเบิ่งเรื่องบอกเนี่ย
ยังหวานเลย พ่อจิตา หัวหน้าทีมงานขี้ตือกแปรลองรีวิวสินค้าเบิ่ง เป็นไง หวานบ่
มาทาน
มีอยู่ เพราะว่าฝนตกฝนมันเจ็บ
มื้อแลงครับ อยู่ใน มมส อาคารพละศึกษา บ่ต้องย้านดอก มีผู้สนับสนุนหลัก ยา
หมอเมธี
ถ่ายพยาธิจากพ่อหมอเมธีร้อยเอ็ด ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ต้มเปื่อยดี
ต้มเปื่อยดีจากพ่อหมอเมธี
คันแทนาหยำกึดดี พี่น้องก็อย่าลืมอย่าพลาดครับคายอ้อยังฉายปกติครับ ผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง หรือว่าเบิ่งแล้วอยากเบิ่งอีก
เออไปแจ้งดีเลย
ฮะ
ของพ่ออีตามันมืดเนาะ
แจ้งจางปางเลยบ่
เอาแว่นตาใส่แว่นตามันแนมบ่เห็นเด้เนื้อมันสดบ่สดน่ะมันสิ
เนาะ
เนื้อมันสิแนมเบิ่งบ่สดเด้ใส่แว่นตา
กินบ่แซ่บเนาะ
แม่น
อืม อีกนอนก็พอที่ตายมั้ย
มื้อแลงนั่นมื้ออื่นสิได้อันนี้บ่บ่รู้บ่ทันแน่ใจ
สารคามมือเจียงไปเอา
ตอนนี้พ่อนนท์เหลืออีก50โลครับ
เมื่อวันที่10 ปฐมนิเทศทั้งสองวง
สิมาฮอด
มือวันที่8มือวันที่9บ่ไปใส่
แปลว่าไม่มีต่อแล้วต้องพาเข้าไป
เนี่ยสารคาม
ไปเบิ่งอยู่เกิดพายอ๋อบ่แม่นเขาไปขอนแก่น
แม่นแบบ
อืม งั้นเขาโจบอกว่าไปขอนแก่นหรือเปล่าไปเบิ่งอยู่ขอนแก่นหรือเปล่า
ไปใส่กันไป
ขอนแก่นสารคามก็บ่ไกลกันดอก
แล้วงานวันนี้มันอึ้งมือเฮือกับเหลืออีกงานนึงวันที่22ก็เบิดแล้ว
เจ้าหูก่อนก็ดีเขาจะได้จองที่พัก
รีวิวเบิ่งหวานบ่เนื้อ
นี่ได้ป่ะ
รับยาไปด้วยนะ2 เม็ด
อืม ไม่
พ่อหมอเมธีต้องเข้า
ไม่เอา
แล้วก็ห้ามกิน
เอา
ยังประกาศกินเลยที่พักเลย
เหลืออิหยังนี่ เมนูเหลือย่างเนาะ
เปิดประเทศ
เพราะว่า
แม่นบ่
เอี่ยงของเจ้า
ย่างคันแทนาบ่
ดูเหี้ยอยู่
ย่างคันแทนา
ก็ไปทางนั้นแหละยังแท้
สั่งอยู่ตั่ว บ่ได้มาโซนเนื้อโดนแล้วเนาะ
มาแต่บ่ได้กิน
บ่ได้กินช่วงนั้นก็ แข็งๆแหน่ เลยหยุดไปก่อน
จะได้แบบ โอเคเลย
ฝากพี่น้อง FC ครับ ฝากติดตามนำด้วยครับ ช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ฝากหนังนำคายอ้อ ชายปกติ
ใช่โอ้โน่
อุ้ยเดชประเทศไทย
สิงหา เดี๋ยวกับกันยาครับ เปิดฤดูกาลแล้ว กลางเดือน
มกราคมพามีนา
ประมาณวันที่ 20มาแล้ว
ตอนซ้อมเจ้าสิได้ไปนำไผ
อันนั้นจะลกกา
ไปนั่งเบิ่ง เป็นว่าซ้อมดึกอยู่เดะ ที่หนึ่งบอกกะเทยอยู่หั้นหลายอยู่
เอากระเทยเกี่ยวหยังกัน
ข้อยก็เล่นนำกะเทยก็ได้
โอ้
แต่ถ้าบ่ค่อยคิดว่ากระเทยสาวน้อย
อันนี้อีหยังนี่ครับเขาเอิ้นอีหยัง
<laughs> แบบไม่สวยค่ะ
อยากได้ไม้ท้องบ่
แซ่บ
ตัวนี้เจ้าสร้างบ่พอจิตะ
ฮะ
ฮะ
นี่ เอิ้นอีหยัง
อันนั้นอะไรอ่ะ
มึง ต่อไปสั่ง
เขาเอิ้นอีหยัง
เราสั่งเหรอ
อันนี้เขาบ่ได้สั่งมาแม่นบ่ เพิ่นเฮ็ดมาผิดบ่
ถามเพิ่นเบิ่ง
หรือตัวอื่นบ่อันนี้ผู้ใดอันนี้ได้สั่งบ่
โอ้อันนั้นบ่ค่ะเพิ่นเอาให้ค่ะ
โอ้เพิ่นแถมให้
อ่ะ ปลาคือแต่ไม่ลายแท้อะ
โอ้ จังว่าอยู่ อันนี้ก็แม่นเด้นี่
มี
ครับ
มันแถมบันนี่ก็กินฟรีไปเลย
ตัวนี้ก็แถมครับ ตัวนี้ก็แถม
เออ ร้อยหละทุกๆเนี่ย
ตัวนี้ก็แถม
อ่าเจ็บเหงือกอยู่
ครับ FC แฟนครับ โอ้ยเฮ็ดจั่งใดสิกินเบิดพ่อนนท์ก็บ่กินเนื้อซ้ำบาดนี้ ห่อบ่พ่อจิตะ
อันนั้นกรอบเนื้ออะไร
ห่อ
ห่อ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 
พอพอพอ
<laughs> กินบ่เบิดก็ห่อ
บ่ห่อก็ฝากไว้ เลิกแล้วไม่กินอีก
นี่ตัวนี้เลย ยำปืดๆเลยแหละนี่
แล้วบ่ปรึกษา
พ่อจิตะ ของแถมหลายกว่าของซื้อเด่น
ที่หลังก็สั่งกัน พูดละ
ของแถมหลายกว่าของซื้อครับ
ของฟรี
ที่หลังก็สั่งอย่างหนึ่งเพราะ
FC แฟนคลับร้าน ก๊อบกิ๊บ
เอาเราไปไสคือบ่เห็นเรา
เพิ่นนอนน่ะมั้งเพิ่นเข้ากะกลางคืน
เอาเรา
แต่เพิ่นบ่นอนเพิ่นมาหาแล้ว
ก็เป็นผีเสื้อ เป็นผีเสื้อราตรี
ถ้าเพิ่นบ่นอนเพิ่นให้หลายแถมหลายกว่านี้ <laughs> หลายกว่านี้
เออให้เรานอนซะซั้น
โอ้ตัวนี้เป็นตาแซ่บเลยพ่อจิตะ
มันคืออะไร
รอยเลือด
มันคือเมนูอะไร
แต่สมัยนนทพันธ์อยู่
แม่นพอนนท์กินคือแต่ก่อนสดเอาเลยแล้วนี่
ถูกใจครับเลย
สดเอาฮอดน้ำสดเอาฮอดดีหมดแล้วอะ สดดีนะ
กินเป็นตาย้านนมพัน
ครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกกำลังใจสวัสดีครับ